สวัสดีครับผม FC ทุกท่านเมื่อกี้ผมไปทำบุญมาก็บริจาคทาง
สวัสดีค่ะ
โรงพยาบาลเอ่ยอนามัยเอ่ยที่อยู่จังหวัดน่านที่ขาดแคลนนะครับแล้วก็ต้อง ข้าวของพังหมดเลยเมื่อวานก็บริจาคมาวันนี้ก็บริจาคมาก็จบแล้วนะครับก็กลับมาก็มีงานอีก
ค่ะ ค่ะ
ฮะงานเยอะไหมวันนี้ผมไม่อยู่
ก็ลูกค้าก็ทักเข้ามาปรึกษาเรื่อยๆอะค่ะ
โอเค วันนี้เรามีอะไรสักอย่างที่ให้กับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็อยู่ประเทศไทยนะครับคืออย่างนี้ มีฝรั่งคนหนึ่งเขาเขียนไอ้ สัญญาสามีภรรยามาให้ผมอ่านบอกเธอช่วยดูให้ฉันได้ไหมว่าสัญญาสามีภรรยานี่โอเคสำหรับภรรยาใช่ไหมฉันจะยุติธรรมที่สุด นะครับอยู่กินกันมาตั้งนานแล้วนะยุติธรรมที่สุดนะครับแต่ผมอ่านแล้วครับเนี่ยผมอ่านหมดแล้วเนี่ย พออ่านไปเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเนาะก็คือเอาเปรียบกันซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น ไองานนี้ผมไม่รับแล้วกันนะครับแล้วก็ผมแนะนำว่าภรรยาอย่าเซ็นนะ ถึงคุณจะเป็นฝรั่งนะครับไม่ใช่พ่อผมนะบอกไว้ก่อนแล้วก็ถ้าคุณไม่ยุติธรรมกับเมียของคุณนะครับผมมันเอาเปรียบมากเกินไปผมก็ไม่ขออนุญาตทำงานให้คุณนะครับเพราะว่าคุณบอกว่าตอนแรกเมียบอกว่าจะมาหาทางบริษัทเราเพื่อให้เราเขียนสัญญาสามีภรรยาให้นะครับแต่ไปมาไปมาเขาบอกเดี๋ยวฉันเขียนเองไม่เป็นไรก็ไปหาทนายความมาเพื่อเขียนออกมานะครับกลับกลายว่าเขียนให้ตัวเองดีหมดเลยแล้วก็ไม่ให้ภรรยาก็คือของใครของมันประมาณนี้เอกสารอยู่ที่มือผมแล้วล่ะนะครับผมแต่ผมไม่โอเคในจุดนี้และทางบริษัทของเราได้แปลภาษาไทยนะครับไม่ต้องออกอ่านชื่อนามสกุลนะครับผมสถานที่บอกได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้น้องบีอ่านมาว่าอะไรเป็นบ้างครับอ่ะ FC เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หลายๆท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยประดาคุณนะครับอ่ะน้องบีเชิญครับผม
ค่ะสถานที่จัดทำเอกสารนะคะเมืองจุดๆๆนะคะ
ครับ
ผู้ทำการรับรองนายเอนามสมมุตินะคะ
ครับ ครับ
ทนายความประจำเขตศาล นะคะแล้วก็จุดๆๆค่ะ
ครับ
ผู้มาปรากฏตัวนายเอจุดๆๆเกิดวันที่
ครับ
4ค่ะธันวานะคะที่เมืองจุดๆๆมีอาชีพเป็นพ่อค้ารายได้สุจริตรายได้สุทธิต่อเดือนประมาณ
ครับ
5,400 ยูโรและทรัพย์สินรวมประมาณ
ครับ
550,000 ยูโร
550,000 ยูโร
ค่ะ
ก็ประมาณสัก20 ล้านประมาณครับต่อครับ
ค่ะ ค่ะแล้วสองคุณ บีนะคะนามสมมุติเป็นภรรยานะคะ
ครับ
อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ
อืม
ทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านนวด
อืม
รายได้ประมาณ550ยูโรต่อเดือน
ต่อเดือน
ค่ะหากทำงานเต็มเวลาน่าจะได้ 1,600 ยูโรต่อเดือนทรัพย์สินรวมประมาณ
อืม
40,000 ยูโร
ครับ
ค่ะทั้งสองฝ่ายแต่งงานกันเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม
ครับ
2019 มีบุตรไม่มีบุตรและไม่มีแผนจะมีบุตรค่ะข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกัน 1. การเปลี่ยนแปลงเรื่องทรัพย์สินร่วม
อือฮึ
หากหย่าร้างจะไม่มีการแบ่งทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างการแต่งงาน
เดี๋ยวก่อนนะ หากหย่าร้างทรัพย์สินที่ได้มาจะไม่มีการแบ่งกัน
จะไม่มีการแบ่งทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างการแต่งงาน
ก็คือของใครของมันที่เขาหาได้
ไม่มีการแบ่งผลประโยชน์
ไม่ได้อีก
ค่ะ
ครับ
หากฝ่ายใดเสียชีวิต
ครับ
อีกฝ่ายยังได้รับผลประโยชน์จากกฎหมายมรดกตามปกติ
อันนั้นธรรมดาถ้าเสียชีวิตอยู่ประเทศเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ตามกฎหมายของที่นั่นอันนี้ธรรมดาโอเค
ค่ะ ค่ะแต่ละฝ่ายสามารถจัดการทรัพย์สินของตัวเองได้เต็มที่
อือฮึ
ทรัพย์สินที่เคยให้เป็นของขวัญ
ครับ
หรือโอนให้ระหว่างกันไม่สามารถขอคืนได้หากหย่ากันเว้นแต่มีการตกลงไว้ชัดเจนตั้งแต่แรก
ครับ
ยังคงใช้กฎหมายเรื่องการแบ่งทรัพย์สินตามแบบมาตรฐานของเยอรมนี
อ่า
หากไม่มีการหย่า
อืม
ค่ะ ต่อไปข้อ
ครับ
2 การแบ่งสิทธิ์บำเหน็จบำนาญ
ครับ
หากหย่าแล้วแต่ละฝ่ายสละสิทธิ์ไม่ขอแบ่งเงินบำนาญหรือเงินสะสมเพื่อการเกษียณของอีกฝ่าย
อ้าวทำไมล่ะ ภรรยามีสิทธิ์ที่จะขอเงินเกษียณจากสามีต่อได้ สมมติอยู่กินด้วยกัน10 ปี20 ปี20 ปีอ่ะแล้วทำไมขอไม่ได้อันนี้ผมไม่โอเคจุดนี้ข้อนี้ผมไม่โอเคนะเราวิเคราะห์ด้วยกัน FC มาวิเคราะห์ด้วยกันนะเอาต่อครับ
ค่ะไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดในรายได้หรือเงินเก็บเพื่อเกษียณแต่ละฝ่ายรับผิดชอบตนเอง
อืม
ทนายความได้แจ้งเตือนว่าการสละสิทธินี้มีผลต่อความมั่นคงในชีวิต
อืม
เช่นหากเกิดทุพพลภาพหรือการดูแลหลังเกษียณ
อืม อืม
ข้อตกลงนี้อาจถูกตรวจสอบและแก้ไขโดยศาลในอนาคต
ถูกต้อง
หากมีความไม่เป็นธรรม
ถูกต้องเพราะว่าสามีเขาเขียนกันไปว่าถ้าเขาหย่าร้างปุ๊บค่าเงินเกษียณของเขาไม่ต้องให้ภรรยาอันนี้ผิดนะครับตามกฎหมายแล้วต้องให้นะครับผมต้องให้นะครับข้อนี้ก็เหมือนที่ทาง ทนายบอกว่า ทนายเขียนไว้อย่างนั้นนะเพื่อป้องกันตัวเองผมรู้แล้วแหละป้องกันสามีนะครับแต่ส่วนมากพวกเขาเอาไปใช้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ช่วยกันเองก็คงจะช่วยคนเยอรมันด้วยกันนะครับผมตามเนี่ยหลายๆคนที่โดนไปแล้วอันนี้ผมไม่โอเคในจุดนี้นะอ่ะต่อครับ
ค่ะ ข้อ 3 การสละสิทธิ์เรียกร้องค่าเลี้ยงดูหลังหย่า ต่างฝ่ายต่างสละสิทธิ์เรียกร้องค่าเลี้ยงดูหลังหย่าอย่างถาวรแม้จะไม่มีเหตุการณ์ในไม่คาดฝันเกิดขึ้น แม้สถานการณ์ชีวิตเปลี่ยนแปลงมากก็จะไม่มีการแก้ไขข้อตกลงนี้ ทนายความอธิบายชัดเจนว่าหากหย่ากันแล้วทั้งสองคนต้องดูแลตัวเองไม่สามารถขอค่าเลี้ยงดูได้
เดี๋ยวก่อน ไอ้ทนายความคนนี้มึงเป็นทนายความหาหอกอะไรของมึง มึงจบปอะไรมาทนายความเยอรมันผมถามหน่อยข้อนี้ไม่โอเคสำหรับผมเลยถ้าสมมติว่าภรรยาไม่มีรายได้ สมมติว่าบีแต่งงานคนเยอรมัน
ค่ะ
บีไม่มีรายได้เลย แล้วใครจะให้เงินอ่ะ
อืมค่ะ
แล้วสามีมีเงินเดือนประมาณ 5,000 ยูโรต่อเดือนเขาต้องส่งเสียให้บีประมาณ2 ปีไอ้ข้อนี้ผิดนะครับผมแล้วทนายหาเนี่ยที่เยอรมันเนี่ยทนายดีก็มีนะครับแต่ทนายคนนี้ไม่ได้ช่วยเหลือคนไทยเลยอันนี้ข้อนี้ผมบอกว่าผิดไม่โอเคนะครับผมอันนี้ผมไม่โอเคข้อนี้เท่ากับข้อนี้ผิดนะครับเต็มๆเรามาเอาเอกสารจากทนายความที่มันต้องการตั้งใจให้ภรรยาคนไทยผิดทุกอย่างไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้นเราไปวิเคราะห์กันและจำ FC นะฟังนะฟังเป็นความรู้นะเรามาเอาความรู้มาให้ข้อนี้ผมไม่โอเคผิดนะครับผมเนาะต่อครับ
อย่างไรก็ตามหากยังอยู่ในช่วงแยกกันอยู่แต่ยังไม่หย่ายังสามารถขอค่าเลี้ยงดูตามมาตรา 1361 BGB ได้
นี่ถูกต้อง
ค่ะข้อ 4 การจ่ายเงินชดเชยหากหย่าร้างฝ่ายชาย ตกลงจ่ายเงินชดเชยให้ฝ่ายหญิงจำนวน 70,000 ยูโร ต้องจ่ายเงินนี้ภายใน1 เดือนหลังจากคำสั่งศาลหย่ามีผล เมื่อจ่ายเงินก้อนนี้แล้วจะไม่มีการเรียกร้องเพิ่มเติมอีก
จบยัง
ต่อไปมีข้อ 5 ข้อ 6 อีกค่ะ
แป๊บเดียว
ค่ะ
เงินของสามีมีอยู่ 500,000 เรียกร้องคือให้ภรรยาแค่ 70,000 ยูโรแค่หย่าร้าง หรือยังไงก็คือหย่าร้างได้70,000 ยูโรถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มครับ FC เท่ากับทนายความเข้าช่วย สามี จริงๆต้องจ่ายประมาณเกือบ 200,000 เกือบ 200,000 ที่ต้องจ่ายแต่จ่ายไปแค่ 70,000 ยูโรที่เหลือก็ใส่กระเป๋าของสามีอันนี้ข้อนี้ผมไม่โอเค เขาอาจจะโกหกคนอื่นได้เขาอาจจะพูดให้คนอื่นเข้าใจได้แต่สำหรับผมทำงานอยู่นี้20 ปีไม่นะเขาจะได้ผู้หญิงได้ประมาณแสนกว่าเกือบ 200,000 ประมาณนี้ที่จะได้เท่ากับ 70,000 ยูโรอันนี้น้อยมากผมไม่โอเคในจุดนี้เห็นไหมพอเรามานั่งวิเคราะห์นั่งฟังและประสบการณ์ผม20 ปีเรารู้แล้วว่าไอ้ขนาดนี้หัวหมอเพื่อจะช่วยเหลือ สามีหรือชาวเยอรมันด้วยกันอ่ะต่อครับ
ค่ะข้อ 5 คำเตือนจากทนาย ทนายได้อธิบายทุกส่วนของข้อตกลงแล้วรวมถึงผลทางกฎหมายและผลกระทบในชีวิตจริงเน้นย้ำว่าหากมีการให้ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริงอาจทำให้ข้อตกลงเป็นโมฆะได้ หากศาลเห็นว่าข้อตกลงนี้ไม่เป็นธรรมเกินไปก็สามารถแก้ไขได้ ไม่มีคำแนะนำเรื่องภาษีในเอกสารนี้ แนะนำให้ปรึกษานักบัญชีหากต้องการคำแนะนำด้านภาษี หากมีข้อใดในเอกสารที่เป็นโมฆะจะส่งผลต่อข้ออื่นๆโดยรวมของสัญญา
ครับ
ค่ะข้อ 6 ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายของเอกสารนี้ทั้งสองฝ่ายตกลงจ่ายคนละครึ่ง
อ้าว
ค่ะ
เสียเปรียบแล้วต้องจ่ายคนละครึ่งคือคุณบอกว่าทนายดีก็มีครับผมไม่เถียงครับมี
จบแล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีทนายความที่เยอรมันมีของทนายความผมก็มีดีนะครับผมหลายๆทุกประเทศมีดีและมีเลวทุกสองประเทศอ่ะแต่ปัญหาก็คือว่าไอเอกสารตัวนี้พินัยกรรมเนี่ยไอตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยครับไอไม่ใช่พินัยกรรมสัญญาตัวนี้ออกมาที่ให้ทนายความตัวนี้ออกมาเนี่ยมันไม่มีจรรยาบรรณเลยที่จะช่วยเหลือคนไทย มันรู้อยู่แล้วว่าต้องจ่ายเยอะมากนี้เท่ากับฉันให้เธอประมาณ 70,000 แล้วกันแต่นั้นที่เหลือก็คือของสามีจ่ายไหมต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ทำยังไงได้ให้จ่ายที่น้อยที่สุดแน่นอนทาง ทนายความของสามีใครเป็นคนจ่ายใครเป็นคนจ่าย สามีจ่ายแล้วทนายช่วยใครล่ะ
อืม
สมมติว่าบีแต่งงานคนฝรั่งเยอรมัน และบีเป็นคนที่ได้รับเอกสารนี้แล้วใครเป็นคนจ่ายทนายความสามี
สามีใช่
ทนายความจะช่วยใคร
ก็ช่วยสามีค่ะ
ฮะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า เอกสารเนี่ย ไอ้ฝรั่งคนเนี้ยผมไม่ต้องบอกชื่อนะจุดๆด้วยกันขอความช่วยเหลือผมด้วยเนี่ยผมเขียนดีๆแล้วมึงโกหกกูไม่ได้หรอกพอผมมาอ่านปุ๊บมันไม่โอเคสำหรับผมคือว่า ความยุติธรรมไม่เกี่ยวกับมันไม่ถึงภรรยา คือคุณเห็นป้องกันคุณหมดเลยเช่นทรัพย์สินเงินทองอะไรก่อนล่วงหน้าปุ๊บไม่ได้รับอะไรต่างๆและเงินต่างๆก็ไม่ได้รับได้แค่ 70,000 ยูโรอันนี้มันน้อยเกินไป มันจะได้มากกว่านี้แต่ผู้หญิงไทยบางคนอยากรับ 70,000 ยูโรก็ปัญหาของคุณแต่ผมบอกว่าคุณได้รับประมาณแสนกว่าเกือบ 200,000 ยูโร ทำไมไม่รับอ่ะนี่คือสิทธิของคุณที่สามารถจะทำได้แต่ทำไมคุณไม่ทำ อันนี้เรื่องนี้เราจะมาเนี่ยเรามานั่งอ่านไอ้สัญญาตัวนี้สัญญาสามีภรรยาที่ทนายความทำให้เข้ากับ สัญญานี้สำหรับผมไม่ดีนะครับอย่าเซ็น อย่าเซ็นนะดีนะเขายังเขียนมาให้เราก่อนนะครับแล้วก็เมียน่ะเขา เมียไม่มีสิทธิ์ที่จะโทรหาผมเลยสามีจับมือถือตลอดเขาเป็นคนติดต่อผมมานะผมบอกว่านั้นเธอลองเขียนให้ฉันได้ แล้วเมียเคยคุยกับผมครั้งหนึ่งสามีบอกเดี๋ยวฉันสามีจะคุยด้วยคุยไปคุยมาปุ๊บคุณก็เอาความดีใส่ตัวนะครับไม่โอเคคือภรรยาเนี่ยเสียเปรียบมาก เสียเปรียบเขาจะทำงานร้านนวดทำอะไรแล้วแต่เขาเป็นคนไทยนะครับเราก็ต้องช่วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้สัญญาตัวนี้ที่จะโดยทนายความที่ไม่ซื่อตรงกับลูกค้าเนี่ยทั้งสองฝ่ายนะครับแน่นอนเขาจ่ายให้ทางสามีเป็นคนจ่ายนะครับเป็นโนตารี่ด้วยนะครับ ที่เขียนมาให้ ไม่โอเค ในจุดนี้ผมว่าไม่โอเคเป็นโนตารีเป็นทนายความที่สามารถเขียนตัวนี้ได้แล้วคุณช่วยเหลือคนของคุณแล้วก็นะครับและไอ้นี่ก็มึงคิดว่ากูอ่านภาษาเยอรมันไม่เป็นหรอนะผมมานั่งอ่านผมมานั่งวิเคราะห์บอกมึงก็เอาเปรียบคนไทยแหละ ไม่โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาวิธีที่ติดต่อทางภรรยาว่าห้ามเซ็นเอกสารนี้เพราะว่าถ้าเซ็นแล้วเอาเปรียบนะครับถ้าสามีบอกบีบบังคับไม่เซ็นตามกฎหมายแล้วถ้าบีบบังคับให้เซ็นอ่ะห้าม เพราะว่ามันไม่มีคนแปล เหมือนบีอ่ะบีอ่านเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นแล้วจะเซ็นเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าเซ็นไปเขาบอกก็นี่ไงแต่ทางนั้นทางนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับเป็นไงบ้าง FC ทุกท่านครับเรามีความรู้ เรามีความรู้ทุกวันทุกวันเนี่ยอันนี้มาจากเยอรมันเหมือนกันครับผมมาจากเยอรมันนะครับที่ฟรังก์ฟูร์ตนะอัมไมนะครับที่ส่งมาให้ผมนะ อันนี้เอกสารสัญญาสามีภรรยานะครับไม่โอเคสำหรับผมเลยเท่ากับภรรยาห้ามเซ็นถ้าเซ็นคุณก็ระวังนิดหนึ่งคุณจะได้เงินประมาณแสนกว่าเกือบ 200,000 ยูโรเท่ากับคุณได้แค่ 70,000 ยูโรถ้าคุณเซ็นไปแล้วแต่คุณแต่สำหรับผมไม่โอเคในจุดนี้นะครับแนะนำว่าเอาเปรียบไป นะ ขอดูคอนเทนต์หน่อยครับอ่านคอนเทนต์มีไหมอ่านเดี๋ยวอ่านของผมก็ได้
ค่ะ
ฮะ สักครู่ FC นะครับผม นี่ครับ ฮะ
ค่ะคอมเมนต์นะคะ คุณอัชรีนะคะก็บอกว่าทนายความเยอรมันบางคนก็ดีค่ะ
มี
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็เร็วเยอะ
คุณ แล้วก็คุณชัยเรื่องจริงค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงานนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะรับชมจากเยอรมันนะคะ
ครับผม
แล้วก็คุณพักจีรานะคะว่าสวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงานค่ะ
ครับสวัสดีครับผมก็เรื่องนี้ผมดูแล้วมันไม่โอเคสำหรับเราแล้วก็ผมขอเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศว่าถ้าสามีคุณทำสัญญาสามีภรรยามาให้แล้วก็ตอนแรกภรรยาเขาน่ะจะให้ผมทำผมโอเคเดี๋ยวผมทำให้กลับกลายว่าเขาไปทำเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวสามีเขาบอกว่าเขาคิดว่าผมโง่ไหมผู้อ่านภาษาเยอรมันไม่ได้มั้งเขาบอกฉันสั่งให้เธอดูนะเธออ่านนะจากนั้นก็ให้เมียฉันเซ็นด้วย ผมตอบตอนนี้เลยนะ คุณเมียนะ ห้ามเซ็น โอเคไหม ถึงมันจะคิดว่าผมโง่นะแต่กูก็อ่านเป็นนะครับทำงานจุดนี้20 ปีแล้วเท่ากับถ้าคุณเซ็นไปคุณซุปเปอร์โง่แล้วไม่โอเคในจุดนี้นะครับถึงเขาจะเขียนดีแบบว่าดีมากนะเขียนแบบว่าดีดีโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้คิดว่าเขียนดีไหม
อืม
เกือบจะดีนะ
ใช่ค่ะ
เกือบจะดีนะแต่ถ้าเรามาฟังถ้าเราไม่วิเคราะห์ไม่ดีเลยสำหรับภรรยาเพราะฉะนั้นผมไม่ให้ ภรรยาคนนี้ถ้าดูไลฟ์สดจุดนี้อยู่นะครับห้ามเซ็นโอเคไหมและถ้าเซ็นต้องมีพยานต้องมีอะไรต้องมีเกี่ยวกับพยานไม่ต้องสนใจเดี๋ยวอาจารย์โนตารีเขาเซ็นให้อยู่แล้วคนแปล ต้องมีคนแปลด้วย แต่ถ้าคุณไม่มีคนแปลเรียบร้อย เพราะฉะนั้นมาอยู่ที่ตรงนี้ลูกค้าจะเซ็นไม่เซ็นสำหรับผมอะห้ามเซ็นดีที่สุด อันนี้ฝากเตือนเลย เป็นไงบ้างบีตอนนี้มาดูสัญญาเงี้ย
อืมค่ะ
แบบ
คือถ้าอย่างสมมุติว่าดูภาพรวมโดยที่เราไม่ได้วิเคราะห์ก็เหมือนก็กับว่าจะดีอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบบางส่วนก็เหมือนให้ภรรยาอันเนี้ยถ้าส่วนที่ให้ก็ดีอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเจาะลึกและวิเคราะห์เข้าไปในส่วนที่ได้อะค่ะมันก็จะเหมือนแบบมันไม่ balance กับสิ่งที่ควรจะได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ถึงเขาจะเป็นหมอนวดเป็นอะไรก็เป็นคนไทยนะอยู่กินด้วยกันกับสามีมานานนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับผมคิดว่าไอเอกสารนะเขาพยายามที่จะเขียนให้เพราะที่สุด และเขียนว่าได้ดี แต่ว่าถ้าคนไทยที่อ่านหนังสือไม่เป็นอ่านภาษาเยอรมันไม่เป็นเนี่ยแล้วไม่น่าอ่านอ่ะจะรู้ว่าโอเคดีแล้วนะแต่สำหรับผมไม่โอเค
ค่ะ
นะครับ ประมาณนี้กัน โอเค FC ท่านวันนี้ก็ไลฟ์สดประมาณนี้ครับ คนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์นะ กดให้ด้วยนะครับ นี่คือความรู้ที่มาเตือนภัยคนไทยในต่างประเทศนะครับ แล้วก็คนไทยที่ประเทศไทยสวัสดีคุณชัยและทีมงานที่พึ่งให้คนไทยได้เยอะแยะเลยค่ะ มาฟังด้วยความรู้ขอบคุณมากครับผมเนาะโอเคครับ FC ทุกท่านครับอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ขอบคุณเจ้าขอบคุณ FC นะเจ้าตีเข้ามารับชมรับฟังนะเจ้า EP ต่อไปนะเจ้าก็จะมีความรู้ดีๆนะเจ้าจะได้ก็ช่วยติดตามนะเจ้าแล้วก็เข้ามาฟังไล่ได้ตลอดทุกวันนะเจ้าวันหนึ่งคุณชัยก็จะไล่อยู่ประมาณ2ช่วงนะเจ้าก็เป็นช่วงเจ้ากับช่วงบ่ายนะ
วันนี้ทำบุญ
ค่ะจะได้ก็ติดตามกันด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดี
ครับสวัสดีครับผม